แม่ให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง
อ่าโอเค
ผมผมเล่านะฮะผมเล่า
เหยียบเหยียบ
ผมอยากเล่า
โอเค
ผมอยากเล่าผมผมอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ
ยี่สิบเจ็ดเริ่มขึ้น
เอาเป็นว่า ง่ายๆเลยนะครับมีคนติดต่อมาที่จะให้ไปทำงานนะครับก็ ครับผม
ต่อต่อเลยค่ะต่อได้เลย
ต่อนะฮะก็มีคนติดต่องานมาครับที่จะให้ไปทำงานซึ่งก็รู้ผมก็รู้แค่ว่าเป็นงานที่ประเทศพม่านะครับไปทำที่เชียงตุงครับ แล้วก็
ก้าวมองกล้องนะลูก
เป็นเป็นเป็นโครงการที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็เยาวชนอะไรเงี้ยเพื่อเยาวชนซึ่งก็เป็นโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดีอะครับก็เป็นงานเพื่อสังคมเราก็ได้ยินดังนั้นก็ก็ก็ตกลงทำไปเพราะว่าคือส่วนหนึ่งอยากไปพม่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่เคยไป
อืม
ก็เรื่องของค่าใช้จ่ายค่าตัวค่าตัวอะไรอย่างงี้ก็
เผื่อจะโกอินเตอร์
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือตกลงกันไว้แต่ว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างพิเศษนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีแล้วเราอยากไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะฮะก็เลยก็เลยติดตกลงกันแล้วก็
ไม่ได้คิด
ก็ในข้อตกลงก็ ก็ก็มีการตกลงกันไว้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินเรื่องของเรื่องของการเดินทางเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอถึงเวลา ใกล้ๆวันงานเนี่ยครับใกล้ๆวันที่จะต้องเดินทางเนี้ยก็มีเรื่องไม่ตรงกับที่ตกลงกันไว้หลายอย่างมากอะไรเงี้ยครับ ก็ขออนุญาตไม่บอกทุกอย่างแล้วกันเพราะมันเยอะนะฮะก็อย่างเช่น
ยก
มีการจองตั๋วเครื่องบินไปนะครับแต่ไม่มีตั๋วเครื่องบินกลับ
อ่า
อ๋อ
ครับผมก็แล้วจะกลับไงล่ะครับทีนี้นั่งเรือหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ผมก็คือเท่าที่เท่าที่ฟังมาคือผมก็ ก็คือผมไม่ได้เป็นคนคุยโดยตรงนะครับแต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าโอเคเราก็เราก็ตัดสินใจแล้วว่ามันอย่างน้อยเราก็ทำหน้าที่ของเราอะครับทำหน้าที่ของเราไปก่อนถึงแม้ว่าเขาอาจจะ อาจจะต้องมีการบกพร่องบ้างคือเราก็เห็นใจเพราะว่าอย่างหลายๆงานที่ผ่านมาเราก็ช่วยอะไรได้เราก็จะช่วยอย่างเงี้ยครับผม ก็ถึงเวลาเดินทางไปเราก็ต้องไปที่เชียงรายก่อนเนี่ยครับ
เออ
แล้วค่อย ละค้างคืนหนึ่งแล้วเช้ามันถึงจะเดินทางไป ที่เชียงตุงได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ก็ไปถึงก็นอนนั่งคิดนอนคิดไปคืนหนึ่งก็เขาก็ยังไม่ทำตามข้อตกลงหลายๆอย่างเงี้ยครับก็
เขาไม่ทำตามข้อตกลงอะไรบ้างคะก้าว
ก็อย่างเช่นการอธิบายเรื่องของแบบว่าการเดินทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเรื่องแรกเลย
มันไม่ชัดเจนนะครับ
เรื่องเรื่องเรื่องแรกเลยเพราะว่าพี่เป็นคนรับเนาะก็คือมีการตกลงว่าจะเดินทางไปทำงานก็คือเดินทางไปวันที่ยี่สิบเจ็ดทำงานวันยี่สิบแปดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เดินทางกลับ
เออ
ครับ
แล้วและจะมีการชำระเงินล่วงหน้าครึ่งหนึ่งก่อนเดินทาง
ค่ะ
นะคะก็ปรากฏว่าก็ไม่เป็นตามที่ตกลงทุกอย่างแต่ก็มีแต่ค่ะแต่ก็มีข้ออ้างคือแบบข้อที่เขาคือเขาบอกมาว่าคือตอนนี้เขาต้อง standby อยู่พม่าเพราะจะต้องคุยกับพม่าตลอด
อืม
ซึ่งก็เขาก็อยู่พม่าจริงนะคะเขาก็บอกแต่ว่าพอเงินไม่เข้าเขาก็บอกเอ้ยแล้วเขาตีเช็คเขาบอกว่าอ๋อพอมีมีปัญหาเกี่ยวกับคือการโอนเงินอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือส่งตั๋วให้เราเราก็คุยกันบอกว่าหรือว่าเราจะไม่ไปแต่เราก็ขอเช็คก่อนว่า
อืม มีงานจริงไหม
มีงานนี้จริงหรือเปล่านะคะคือก่อนที่เราเดินทางจากกรุงเทพเราเช็คก่อนเลยว่าเรามีงานปรากฏว่า
อืมใช่ครับ มี
มีค่ะ
ครับ
คือมีโปสเตอร์ที่เป็นหน้าเก้าจิรายุเชิญชวนคนไทย
โปรโมทอยู่ที่นู่นแล้วครับ
เชิญชวนคนไทยที่แบบมีนักเรียนไทยไปจากประเทศไทยประมาณสามสี่ร้อยคน มีการจองทัวร์ที่ที่เชียงแม่สาย
อืม
ไกด์เต็มหมด
คืองานทุกอย่างเกิดขึ้นปกติ
คือ ใช่คือเพื่อไปทำงานที่เชียงตุงเพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะเรารู้แล้วว่าอ้าวมีงานแน่นอนทีนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจว่าเราก็เลยหันคุยกันบอกว่า
ใช่ครับ
หรือเราจะไม่ไปคือมันมีเคสสองเคสคือไปกับไม่ไปใช่ไหมก็เลยคุยกันถ้ามันเป็นงานที่นี่ประเทศไทยเวลาเราไม่ไปงานเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะออกมาพูดกับพี่ๆสื่อมวลชนไว้ว่า อ๋อมีเหตุนี้ค่ะมันเกิดเหตุนี้เหตุนี้ขึ้นมานะคะเขาไม่ได้แบบโอนเงินแล้วเขามีการแบบตุกติกอะไรเราก็เลยไม่ไปงานนี้เรามีโอกาสบอกพี่ๆให้พี่ๆช่วยเราได้
อ่าแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่า
แต่ว่า
มันจะเสียไม่ใช่แค่ผมคนเดียวไงครับเพราะว่างานที่ไปจัดที่นั่นคือต้องบอกก่อนว่าทีมงานทุกอย่างเนี่ยที่ไปจัดเนี่ยเป็นของคนไทยเป็นโครงการของคนไทยที่เขาบอกนะครับคือผมที่ผมคนที่ติดต่องานมาเนี่ยที่คุยก็คือคนไทย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าผมไม่ไปอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะอธิบายกับพวกพี่ได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่า
พอมันเกิดที่นู่น
คนที่นู่นเนี่ยเขาจะ เหมารวมไปเลยว่า คนไทยมาทำงานเละหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยไหนบอกว่าคนไทยดาราไทยจะมาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไม่มาอะไรเงี้ยครับคือผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวที่เสียหายไงแล้วที่สำคัญก็คือแฟนๆผมหลายๆคน
เออ
หลายร้อยคนหลายพันคนที่ไปรออยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยครับเขาก็ เขาก็จะต้องผิดหวังหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนแล้วก็คือไม่ได้จะหล่อนะครับแต่ว่า <laughs> มันถึงเวลาแล้วมัน
เออ เออเออ
เราเราไม่อยากเราเราคิดว่าอย่างน้อยเราทำหน้าที่ของเราให้ดีก่อน
คุณแม่ค่ะนอก
ก็คือเราต่อก็คือพอเราไปถึงค่ะก็คือคือทำไมถึงไปก็เอ่อไม่ได้จ่ายเงินใช่ไหมคะแล้วทำไมยังไปก็นี่คือเหตุผลที่น้องบอกเมื่อกี้พอเราไปถึงแล้วคือสาเหตุที่เราไปเพราะเขายืนยันกับเราว่า
ไปครับ
จะจ่ายตังค์
เนี่ยคุณเดินมาช่วยมาเถอะเพราะเราอ่ะจะจ่ายตังค์ให้ตรงหน้าด่านก่อนที่เราจะเดินทางข้ามไปวันที่ยี่สิบแปด
อ่า อ่า
แล้วการตกลงครั้งแรกเนี่ยคือเดินทางยี่สิบแปดทำงานตอนบ่ายแล้วตีรถกลับเลย
เออ
ปรากฏว่าพอไปถึงจริงเนี่ยเขาบอกงานเนี่ยเรากลับไม่ทันอ้าวทำไมถึงกลับไม่ทันแต่เราไปถึงเชียงตรงนั้นแล้วอ่ะงานทำไมกลับไม่ทัน เพราะว่ามันเดินงานมันเสร็จค่อนข้างเย็น
เลท
มีเลทแล้วก็เราอ่ะเอ่อไม่สามารถถ้าเดินทางกลับมันจะเป็นอันตรายน้องคงแบบกลับไม่ได้แล้วจริงๆแล้วเวลาเรารู้ว่าเราก็ไม่รู้เราไม่เคยไปเชียงตุง
อืม
เราไม่รู้ว่าเส้นทางเป็นยังไง
ตอนแรกบอกว่าเดินทางไปนั่งรถชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ยครับ
สองชั่วโมง ชั่วโมงสองชั่วโมง
ตอนตอนหลังนี่นั่งเข้าไปจริงๆสามชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วเป็นแบบว่าถนนขึ้นเขาไงครับ
เกือบสี่ชั่วโมง ทาง
เก้าค่ะพอไปถึงงานแล้วเรายังไม่ได้เงินแบบเนี้ยเราทำยังไงตอนนั้นขึ้นเวทีไหมหรือกลับเลย
ก็น่ากลัวเหมือนกันฮะ ก็ทำทำงานก่อนครับทำงานก่อนครับคือไปถึงตรงนั้นแล้วเงี้ยครับมีคนรอแบบเต็มแล้วเงี้ยผมก็โอเคผมก็ทำงานก่อนซึ่งพอขึ้นไปทำงานจริงๆก็ก็เหมือนงานโชว์ตัวปกติครับคือไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นงาน
อืม อ่า อ่า
คนนี้น่ารักมาก
การกุศล
ชื่อคือเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยเงี้ยครับคือผมก็ผมก็มองไม่ไม่ไม่เห็นว่าเขาแบบ
อ่า อ่า
ชัดเจนในจุดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือน
อ่า แล้วพอเสร็จงานแล้วยังไงต่อคะเก้า
ใช่ครับเสร็จงานแล้วก็เสร็จงานแล้วผมก็ก็ก็กลับมาคือกลายเป็นว่า
กลับมาโรงแรม
กลับเลยไม่ได้ครับต้องต้องนอนค้างก่อนเพราะว่าคือเขาไม่ยอมให้กลับแล้วก็ต้อง
อ่า อ่า
ต้องต้องรอถึงเช้าอีกวันหนึ่งถึงจะได้กลับเนี้ยก็กลายเป็นว่าเราทำงานที่นู่นไปสามวันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราต้อง cancel งานที่นี่วันที่ยี่สิบเก้า
แล้วพอจากเรา
ใช่ครับผมก็เป็นเสียหายไปทางนี้
คือเนื่องไหมคะคือคือคือประเด็นน่ะคือเราเกิดการเสียหายที่นี่ด้วยพอเรากลับไม่ได้เราก็ cancel งานเราก็ต้องคืนเงิน
อืม
คุณก็ใช่ไหมคะแต่ถามว่าเอ่อทำไมทำไมถึงตัดสินใจไปตรงนั้นเขาไม่จ่ายตังค์แล้วทำไมยังไป
ค่ะ อ่า อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็คือเหตุผลก็บอกว่าก็คือเหตุผลที่บอกที่น้องบอกเมื่อกี้ว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่เสียแค่ มันไม่ใช่คือคนที่นู่นไม่รู้อ่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่าคำตอบคืออะไร
อืม
แต่สิ่งเดียวที่เราทำได้ในฐานะนักแสดงอ่ะเราต้องไปแสดงใช่เราต้องไป
เออ คุณแม่ค่ะแล้วพอเสร็จงานเขาจ่ายเงินไหมคะ
เขาปิดโทรศัพท์ หายไปเลยค่ะตอนนี้คือติดต่อไม่ได้ติดต่ออะไรไม่ได้เลยคือประเด็นตอนวันนี้นะคะคือจริงๆแล้วอยากบอกว่า
ครับผม เงิบครับ
เหตุการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเคย ก็ก็กลับเองค่ะคือจริง
คือเขามาส่งเขามาส่งแต่ว่า
ก็อ๋อมันมีอยู่ค่ะคือหมายถึงว่าเขามี
พอกลับมาถึงแล้วเขาไม่ไม่รับโทรศัพท์
เขาเขา
อ่า
คือก่อนวันนะคะคือเขาบอกว่าคือเขาเอาค่าเดินทางมาให้เราก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะเดินทางข้ามไปอะค่ะแล้วเขาก็แบบอ้อนวอนเราคือเราบอกว่าเขาขอแบบเราเขารับปากเลยว่าพรุ่งนี้ภายในเที่ยงเขาจะจ่ายเงินให้แน่นอน
อ๋อ อ่า ว่าให้ไป อืม อ่า
กลับมาก็แบบให้น้องไปแบบเดินแบบนั่นเขาว่าเขาจะไปธนาคารเขาจะไป
อ๋อ
เอ ที เอ็ม อะน้องไปเดินตามเขาก็เดินไปเดินมาเป็นชั่วโมงเลยค่ะแล้วจนแบบเราอะจะตกเครื่องแล้วเราก็ถึงบอกว่าเอ้ยเรากลับเถอะแต่
อ๋อ อ่า
จริงๆแล้วอะค่ะเรื่องเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงิน
อืมอืม
คือพี่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเงินเพราะก่อนหน้า เพราะตอนที่ก้าวบอกว่าแม่มีงานจริงหรือเปล่าบอกจริงนะก้าวมีงานจริง
อืมอืมคือทางเราก็เช็คเรียบร้อยแล้ว
แล้วคนน่ะ แล้วคนน่ะรอเราอยู่จริงก็ถามก้าวเอาไงก็นั่งคุยกับก้าวบอกว่า
ค่ะ
ผมอ่ะ คือแบบผมต้องรับผิดชอบคือเพราะผมไม่สามารถอธิบายคือเขาบอกว่าไปเถอะเพราะเราต้องทำหน้าที่ของเรา
อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่ว่าพอหลังจากวันนี้เขาก็ไปพูดกันที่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 ประเทศพม่าว่าโอ๊ยศิลปินคนนี้คนไทยคนนี้เบี้ยวงานไม่มางานแล้วแล้ว
อ่า
มันเสียมาถึง
เราอ่ะเราใช่เสียถึงประเทศ
ชื่อประเทศไทยครับเพราะเขาอาจจะจำชื่อผมไม่ได้ด้วยซ้ำเงี้ย
เวลาที่เขาจำได้อ่ะใช่
ก้าวจ๋าแล้วเขาได้
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนี้
ติดต่อไม่ได้ครับติดต่อไม่ได้ครับ
คือ จริง ตอนนี้ติดต่ออะไรไม่ได้เลยค่ะที่ที่ออกมาพูดวันนี้คือแบบเราเข้าใจน้องว่าแบบบางทีอาจจะมีคนอื่นๆที่เคยเจอการนี้แต่พี่เชื่อว่าแบบเหตุการณ์เนี้ยถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไปเราบอกเราเหตุผลนั้นเเหตุผล
อ่า
ได้แจ้งความไหมคะ
เอ่อ คือตอนนี้พี่มอบให้ทนายอะค่ะคือให้ผู้ใหญ่อะแบบช่วยดูว่ายังไงจริงๆแล้วประเด็นอะเราไม่คิดอยู่แล้วอะค่ะว่าเราจะได้เงินอันนี้อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแจ้งความเนี่ยเป็นเรื่องแต่เรื่องที่อยากบอกพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้คือ
อ่า อ่า อืม
อยากบอกว่าแบบอยากให้แบบช่วยเหลือกันอะเพราะว่า เรามีโครงการดีๆเยอะมากเรามีโครงการที่เราแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วแบบ คนที่เสียโอกาสที่สุดคือเด็กๆเด็กๆที่เขาแบบถูกอ้างเอามาเป็นชื่อว่าโครงการอะไรนะชุมชนนู่นชุมชนนี่แล้วก็เอาเราไปช่วยรับสปอนเซอร์มาเพราะว่า พี่บอกเลยว่า paper ที่ส่งมาให้เราเนี่ยมีองค์การต่างองค์กรต่างๆอะค่ะซึ่งมีชื่อเสียงอะอยู่ในแบบอันนี้แล้วสปอนเซอร์สนับสนุนอะเป็นแบบใหญ่ๆอะคือพี่แบบ
ขออนุญาตถามว่ามูลค่าหลายแสนไหมคะที่ที่ที่เราโดนโกงไป
พี่บอกเลยค่ะว่าไม่เยอะเลย ตัวเลขไม่ได้เป็นตัวเลขที่เยอะเลยคือบอกเลยว่าคือเราไปทำงานตามคิวกับเงินที่เราสูญไปเอาจริงๆอ่ะตามคิวน้องอ่ะคือคิวเต็มด้วยนะไม่ใช่คืออันนี้คือเรารับเรารับใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราอ่ะตอนนี้เราไม่ได้รับเงินแล้วแถมเรายังต้องคืนเงินในส่วนที่เราอ่ะไปงานให้เขาไม่ได้ทัน
หมายถึงว่างาน
ปัญหาคือตรง
อันนี้อันนี้โดนโดนโกงคุณแม่
ที่จะต้องรับผิดชอบงานส่วนของประเทศไทยใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะที่จริงๆแล้วเราจะต้องกลับยี่สิบแปดแล้วก็บินกลับแล้วก็ยี่สิบเก้ามาทำงานคือตอนนี้คือยี่สิบเก้าเราต้อง
คุณแม่
เก้า
ทั้งหมดมูลค่าที่เสียไปแล้วก็โดนโกงต้องชดใช้เขา
หลักหมื่นหรือหลักแสน
อ่าหลายแสนนะคะประมาณ
หลัก ไม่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 เยอะค่ะไม่เยอะค่ะแต่หลักแสนค่ะหลักแสน
หลักแสนเนาะ
เก้าจ๋าที่เราแจ้งความแล้วก็ให้ทนายความดำเนินคดีเนี่ยเพื่อ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้ง
เรายังไม่ได้แจ้งความค่ะเรายังไม่ได้แจ้งความคือเราคิดหนักมาก
อ๋อ อ่าเราไม่ได้แจ้ง
เอาจริงๆอะค่ะเขามาส่งเราที่สนามบิน
เออ
เนาะ
ก่อน
เขามาส่งเราสนามบิน
ก่อน ก่อนแยกกันมีการคุยอะไรตกลงอะไรกันไหมครับ
ใช่ค่ะคือเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะมีการเซ็นสัญญาทุกอย่างนะคะเซ็นว่าแบบเอ้ยกลับมาที่เราไปอ่ะเพราะเขาเซ็นสัญญาทุกอย่างว่าเนี่ยกลับมาเขาจะจ่ายเงินให้เวลานี้พอกลับมาปั๊บเขาก็บอกเขายังไม่ได้จริงๆเขาบอกแต่เขารับปากว่าเราก็เลยบอกว่าอีกสองวันนะบอกว่าภายในแต่อีกสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาไม่รับโทรศัพท์เลยค่ะปิดโทรศัพท์
คุณแม่คะ ไหนๆเราก็ออกสื่อแล้วไปดูทางก่อนแล้วบอกไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ย
คืออันเนี้ยพี่
คนอื่นจะได้ระวัง
ไม่ต้องแล้วครับ
ว่าแบบพี่ว่าหลังจากวันนี้ค่ะทุกคนอาจจะแบบรู้คือตอนนี้เราอย่าพูดตรงนี้เลยเนาะเพราะว่าคือพี่ยังแบบมีความรู้สึกว่าแบบคือไม่เอาจริงนะถ้าเขาเอาเงินมาจ่ายให้อ่ะคือถ้าเขาโครงการเขาแบบมีโครงการอยู่จริงแล้วเขาไม่แล้วเขากล้าที่มาพูดความจริงกับเราเนี่ยให้เราเอาเงินที่ได้อ่ะไปช่วยโครงการเขาอ่ะเราก็จะเราเอานะเนาะก้าวนะเพราะเราตัดสินใจ
ตัว อย่างนี้อย่างนี้คนดูข่าวก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครมีตัวตนอะไร
ใช
คืออย่างเงี้ยฮะเอาเอาเป็นว่าก็คือผมไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมต้องโกหกนะครับเพราะว่า
่ ใช่
คือจริงๆแล้วผมว่า ไอการการที่จะไปแจ้งความจับเขาเงี้ยครับมันไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้ช่วยเท่ากับสิ่งที่ตอนนี้ที่เราที่พี่ๆกำลัง สัมภาษณ์อยู่แล้วแบบให้ผมได้มีโอกาสพูดเงี้ยผมอยากอยากจะบอกว่าผมเชื่อว่ามันยังมีคนหลายๆคนที่ดารานักแสดงหลายๆคนที่โดนแบบนี้นะครับมันอาจจะผมอาจจะไม่ใช่คนที่โดนหนักที่สุดด้วยซ้ำแต่ว่าที่อยากจะพูดเนี่ยก็คือแบบ ใครหลายๆคนที่ทำแบบนี้อยู่เอาโครงการของเด็กๆเยาวชนหรือว่าโครงการเพื่อวัฒนธรรมที่ดีๆเนี่ยฮะมาเป็น
แอบอ้าง
บังหน้าแล้ว แล้วทำอย่างอื่นคือซึ่งเราไม่รู้มันไม่โปร่งใสเงี้ยผมว่า
คือเราไม่ขอเอ่ยชื่อเขา
อย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลยฮะมันไม่ดีครับเท่านั้นแหละครับ
ไม่หลังจากนี้อาจจะแบบอาจจะถ้าเกิดยังไงอะค่ะรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวจะให้แบบทางผู้ใหญ่อะค่ะว่าคือถ้าเกิดมันสุดทางจริงจะต้องทำอะไรบางอย่างจริงอะค่ะ paper มีทุกอย่างนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าการที่เราคือมันมันมันถ้ามันจะต้องมีผลทางกฎหมายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยการที่เราเอาเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะหมิ่นประมาทเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คุณแม่เข็ดไหมคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เข็ดคือต้องถามว่าเข็ดคือ
คือ บอกเลยครับว่า งานที่ผ่านๆมาที่ดีๆก็มีที่แบบว่าคนที่เราทำงานด้วยเขาแบบบริสุทธิ์ใจทำทำสิ่งที่แบบเขาเขารักษาสัญญาทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็เราก็ดีครับอย่างนี้เราก็ให้ใจใช่ไหมฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยถามว่าเราเข็ดไหมเราก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเพียงแต่ว่าคงคงไม่คงไม่ถึงกับแบบว่า ไม่ทำอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
นี่คือครั้งแรกที่โดนแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ครับคือจริง
คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วจะบอกว่าเนี่ย
แต่ว่าอันนี้จะหนักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างประเทศอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างเซนซิทีฟ
คือยัง คือก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้อ่ะไม่ทำมาจ่ายเงินทีหลังอ่ะทำก่อนจ่ายนี่ไปถึงหน้างานแล้วจะขึ้นเวทีอยู่แล้วไม่จ่ายตังเงินไม่มาต้องรอคือทุกอย่างเนี่ยพี่โดนมาหมดแล้วค่ะว่าแม่เรื่องมากเรื่องเยอะขอนู่นขอนี่ขอนั่นวันนี้อยากจะบอกว่าประเด็นบางครั้งมันไม่ใช่เรื่องของเงินจริงๆนะคะ
อ่า อ่า
มันไม่ได้เรื่องเป็นเรื่องของการตกลงที่มันไม่ตรงไปตรงมาแล้วว่าวันเนี้ย ที่ไปอ่ะคือน้องไปอ่ะแล้วมันก็ไม่ใช่หนึ่งลนเพราะตอนที่นั่งรถกันไปน่ะในใจคิดนะ คิดจริงๆหันหน้ามาหาก้าวเนี่ย เรารู้ว่าเราไม่ได้ตังค์นะ
อืม
ค่ะอันนี้คือจริงๆนะคือที่ตอนไม่นั่งรถไปสี่ชั่วโมงอ่ะ
ดูจากความพิรุธของเขาก็แบบ
ฉันมาทำไม มาทำไมคือนึกออกใช่ไหมแบบคิดจริงๆว่าเราไม่ได้ตังค์
ครับ
แต่เราต้องรับผิดชอบกับคนน่ะที่เขารอเราอยู่ที่โน่นน่ะแล้วเราไม่มีโอกาสอธิบายให้เขาได้ยินแล้วคำหนึ่งที่ก้าวบอกว่าผมต้องรับผิดชอบคนที่รอผม แล้วสิ่งที่เราไปถึงบอกได้แบบจากหัวใจตรงนี้เลยว่าก้าวแกรู้สึกยังไง
ย่าคะพอหลังจากข่าวที่ออกไปอาจจะแบบมีคนมาเอ๊ะก้าวใจหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยเราว่าไง
คือผมไม่ได้อยากจะหล่อนะครับตั้งแต่ข่าวก่อนๆหน้านี้แล้วนะฮะที่แบบอินสตาแกรมอะไรเนี่ยฮะคือไม่ได้จงใจนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบจะบอกว่า
เดินหน้าหน่อย
มันหล่อเองช่วยไม่ได้ก็ไม่ใช่นะฮะคือที่ผมอยากจะบอกเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมทำไปก็คือผมไม่ได้ทำอะไรเกินเกินกว่าหน้าที่ของผมเลยผมไม่ได้เป็นฮีโร่อะฮะคือผมก็แค่ ทำในสิ่งที่ผมรักษาสัญญาไว้ผมชอบคนรักษาสัญญาครับเพราะว่าผมผมถ้าเป็นไม่ได้ผมจะไม่พยายามที่จะผิดสัญญาใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แค่แค่รักษาหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นเองครับ
โอเคถ้างั้นสรุปนะคะหลังจากนี้จะมีดำเนินการอะไรหรือว่ารออะไรอยู่ไหมคะคุณแม่
ก็คงเป็นเรื่องทางทางผู้ใหญ่แล้วฮะทางทนายทางแบบ
รอให้ผู้ใหญ่ ใช่รอให้แบบเขาแบบเขา
คือจะให้ทนาย
ครับผม
คือหมายความว่ารอเขาติดต่อกลับมาถ้าเกิดเขาไม่ติดต่อกลับมาค่อยว่า
ทำอะไรตรงส่วนไหนอะคะ
ครับ
กันอีกทีนึงอย่างนั้น
ค่ะแต่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่อยากได้คืออยากให้ตรวจสอบอะค่ะว่าโครงการนี้มันจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าหน้าที่ของเราอะเราทำหน้าที่เราคือเราเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนไทยที่จะต้องกลับมาคุยกันที่ประเทศไทยแต่ตอนนี้เขาไม่กลับมาคุยกับเราอะค่ะเขาไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะเขาหายสาบสูญ
อ๋อ
เอาเป็นว่า ค่อยค่อยว่ากันครับ
เก้าคะถ้าเขาดูอยู่ฝากอะไรไหม
ครับ
ใช่ฝากพี่ครับ
ก็ ไม่ได้ว่าอะไรครับผม <laughs> ก็อาจจะโทรศัพท์เสียก็ได้ครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อาจจะตายไปแล้วหรือเปล่า
เออถ้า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 เกิดว่าแบบนั่นก็ดูแลสุขภาพด้วยกันครับ <laughs> ไว้เจอกัน
อันนี้จะบอกว่าฝากที่บอกว่าไปถึงเชียงตุงอ่ะก้าวบอกว่าต้องขอบคุณคนที่โน่นค่ะร้องเพลงได้
ครับ ครับครับ
ทุกเพลงเลย
ก็คือผมเอาง่ายๆคืออย่างน้อยผมผมไม่ได้ไม่ได้เงินอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยครับผมไปแล้วเงี้ยผมได้กลับมามันมีสิ่งที่แบบโอเคอย่างน้อย เราได้เห็นว่าคนที่นู่นเขาก็รู้จักเราเขาร้องเพลงของเราได้มีความสุขกับเราได้เงี้ยมันมีค่ามากกว่าที่เราเงินที่เราไม่ได้ครับ